สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดี มีสาระ ถ้าพูดถึงการเลี้ยงดูลูกในยุคโซเชียลในปัจจุบัน คุณผู้ชมคงเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครอง มักจะใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ จอแท็บเล็ตรวมถึงจอคอมพิวเตอร์ มาเป็นส่วนร่วมในการเลี้ยงดูลูกนะครับ ดังนั้นภาพที่เราเคยเห็นคุ้นชินตากันก็คือภาพที่เด็กเล็กๆเนี่ยเล่นจอโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ต การที่เด็กเล็กๆ โดยเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่า 2 ขวบนั้น เล่นหรือจ้องจอโทรศัพท์มือถือเป็นระยะเวลานาน จะส่งผลเสียหรือผลดีอย่างไรบ้างในวันนี้ครับช่วงคุยกับหมอ เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสกาวรัตน์ เพ็ชร์ยิ้ม จากภาควิชาจักษุวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ที่จะมาให้ความรู้กับเราว่าการที่เด็กจ้องจอโทรศัพท์มือถือหรือจอแท็บเล็ตเป็นระยะเวลานานจะส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง และระยะเวลาที่เด็กควรจะอยู่กับจอเหล่านี้ควรไม่เกินกี่ชั่วโมงต่อวัน เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์สกาวรัตน์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับอาจารย์น่าจะเคยเห็นภาพที่เด็กเล็กๆนะครับเล่นจอโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตนะครับ
ใช่ค่ะ
อยากจะถามอาจารย์ครับว่าการที่เด็กใช้จออิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้เป็นระยะเวลานานๆเนี่ยมันส่งผลเสียอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะ ผลเสียต่อเด็กนะคะก็คล้ายๆกับผู้ใหญ่นะคะก็คือในเรื่องของ Computer Vision Syndrome นะคะก็คือจะมีเรื่องของอาการเมื่อยล้าตาได้นะคะเพราะว่าเด็กต้องจ้องระยะใกล้นะคะแล้วก็หน้าจอเนี่ยค่อนข้างมีแสงที่สว่างมากกว่าเวลาเราอ่านบนกระดาษนะคะ
อืม ครับ อืม
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็คือจะมีเรื่องของตาแห้งนะคะเนื่องมาจากเวลาเราเพ่งนานๆเนี่ยเราก็จะกระพริบตาน้อยลงก็เกิดได้กับเด็กเหมือนกันนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนอกจากที่ตาแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ยังจะมีผลต่อเรื่องของพัฒนาการของเด็กด้วยนะคะ
อืมครับ
เนาะอย่างที่เราทราบกันเรื่องของการสื่อสาร
อาใช่ครับ
นะคะ การพูดเนี้ยมันก็จะไม่เหมือนกับพูดกับคนจริงๆนะคะ
ครับ
เรื่องของแสงสีฟ้านะคะก็จะทำให้มีผลต่อเรื่องของการนอนหลับของเด็กได้เช่นกันนะคะ
อืมครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีอีกอย่างหนึ่งนะคะเรื่องของสายตา
ครับ
มีเวลาเราจ้องมองอะไรที่มันใกล้ๆนานๆเนี่ยนะคะก็จะทำให้เกิดสายตาสั้นมากขึ้นได้ในเด็กเพราะว่าตาเขากำลังพัฒนานะไม่เหมือนตาของเราตอนเนี่ยที่มันคงที่แล้ว
อ๋อ ครับ อืม ครับ
นะคะแต่ของเด็กเนี่ยเขายังมีโอกาสที่เกิดสายตาสั้นขึ้นไปได้ ค่ะ
อ๋อโอเคโอ้โฮก็มีผลกระทบเยอะเหมือนกันนะครับทั้งแสงสีฟ้าเองที่เป็นอันตรายเหมือนกันแสงสีฟ้านี่มันส่งผลยังไงกับดวงตาเราบ้างอะครับอาจารย์
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใช่เป็นแสงสีฟ้าที่มีความเข้มข้นมากนักนะคะ
ครับ
ระยะยาวก็อาจจะมีผลเรื่องของจอตาเสื่อมได้อันนี้ยังไม่ทราบแน่ชัด
อืม
แต่ระยะสั้นๆเนี่ยเนื่องจากแสงสีฟ้าเนี่ยมันมีคลื่นความถี่ที่สั้นๆมันจะกระเจิงค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิดอาการไม่สบายตา
ครับ อา
นะคะอีกอันนึงก็คือว่ามันจะถูกรับโดยตัวเซลล์ที่อยู่บริเวณจอตา
ครับ
แล้วก็เชื่อมไปที่สมองนะคะเพื่อควบคุมการหลั่งของฮอร์โมน
ครับ อื
เมลาโทนิน
ม
ก็จะมีผลเรื่องของการนอนหลับถ้าเราไปดูจอใช่ไหมคะเราก็ดูตลอดเวลาแล้วบางทีก็มืดแล้วพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ยังดู
อ๋อครับ ครับ
มันก็จะทำให้ วงจรในการนอนหลับของเราเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปได้
เปลี่ยน อ๋อโอเคครับอาจารย์ครับแล้วอาจารย์มีตัวเลขแนะนำไหมครับว่าเด็กเนี่ยควรจะอยู่กับจออิเล็กทรอนิกส์เหล่าเนี้ยไม่ควรเกินกี่ชั่วโมงต่อวันอะครับ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วไม่มีตัวเลขแน่ชัดนะคะว่าต้องอยู่นานเท่าไหร่หรือน้อยกว่านี้เราจะปลอดภัยอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าพยายามให้สั้นที่สุดนะคะแล้วก็
ครับ อืม อืมสั้นที่สุด
ใช่กระตุ้นให้เด็กออกไปทำกิจกรรมข้างนอกที่เขาใช้สายตาระยะไกลนะคะ
ครับ ครับ อืมครับ
แต่ถ้าจำเป็นอย่างเช่นตอนนี้มีเรียนออนไลน์อย่างเงี้ย
อาครับ
ก็จะต้องกำหนดช่วงเบรกให้เขา
โอเค
นะคะแบ่งเป็นช่วงๆสัก20นาทีถึงครึ่งชั่วโมงเงี้ยก็ให้เขาเบรกมองไกลทีนึง
ครับ
นะคะ
เป็นช่วงพักสายตานั่นเอง
ใช่ใช่ค่ะใช่
อ๋อครับ อาจารย์ครับผู้ปกครองหลายคนอาจจะสงสัยครับว่าแล้วเราจะทราบได้ยังไงว่าบุตรหลานของเราเนี่ยมีความผิดปกติของดวงตาหรือสายตา
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเด็กเนี่ยเราตรวจพบเรื่องความผิดปกติของการมองเห็นตั้งแต่เล็กๆผลของการรักษาก็จะดีกว่าไปรักษากับเขาตอนโตนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็คือ ก็ต้องสังเกตค่ะเรื่องของตาว่า เขาหลีตาดูทีวีหรือเปล่าเขาเอียงหน้าไหม
อืมครับ
หรือว่าตาเขาสั่นหรือเปล่าหรือว่าตาเหล่หรือเปล่า นะคะถ้าเกิดเจออาการเหล่านี้ก็แนะนำให้มาพบจักษุแพทย์
อืม
ค่ะโดยเร็วใช่ค่ะ
ครับ อาจารย์ครับแล้วเด็กเล็กๆเนี่ยควรจะเริ่มมาตรวจกับจักษุแพทย์ตั้งแต่อายุเท่าไรอะครับเพื่อเป็นการป้องกัน
ใช่ค่ะอันนี้ก็ดีเช่นกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
คนที่ไม่มีอาการดังกล่าวต่อที่หมอกล่าวไปเมื่อกี้นะคะก็ไม่ใช่ว่าจะปกติ
อืม
นะคะเพราะเนื่องจากว่าเขาอาจจะมีตาข้างดีอยู่ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไม่ดี นั้นเนี่ยเขาจะทำตัวตามปกติคือใช้ชีวิตปกติด้วยตาข้างดีของเขาเนี่ย
อ๋อครับ
แต่ข้างหนึ่งก็จะไม่ได้รับการรักษาสุดท้ายก็จะกลายเป็นตาขี้เกียจเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้มาตรวจตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มสื่อสารได้เริ่มอ่านตัวเลขได้หรือว่าบอกเป็นรูปภาพได้
อืม ครับ
นะคะอย่างน้อยก็ให้มาวัดสายตาดูว่า
อืมครับ ครับ
ดีเท่ากันสองข้างหรือเปล่านะคะ
อืมก็คือเป็นช่วงอายุที่สามารถที่จะบอกเราได้ว่าไอ้ที่เราเคยเห็นอ่านคล้ายๆกับตัวที่ตรวจตาสามารถเขา
ค่ะ
บอกเลขหรือว่าตัวอักษรหรือรูปให้เราได้ก็ควรจะมา
ใช่ค่ะประมาณสัก 3-4 ขวบ
3-4ขวบนะครับอาโอเคครับสมมุติว่าถ้าเกิดเด็กหรือผู้ปกครองเขาละเลยไม่ได้มาตรวจนะครับแล้วปล่อยให้
นะคะ
lazy eye ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอย่างไรบ้างครับในระยะยาว
ค่ะ ใช่คือถ้าเกิดว่าเกินอายุ10ขวบหรือขึ้นไปนะคะประมาณ10ขวบ13ขวบเนี่ยก็จะรักษายากแล้ว
ครับ
จะกระตุ้นกลับมาให้ตาข้างที่เขาเกิดตาขี้เกียจเนี่ยกลับมาปกติเนี่ยยาก
อืมครับ
นะคะก็ แนะนำว่าถ้าอย่างน้อยถ้าไม่ได้มาตรวจกับหมอก็อาจจะใช้วิธีการ ตรวจเองที่บ้านก็ได้นะคะลองดูคร่าวๆก็คืออย่างให้ วางตัวอักษรที่อยู่ตรงให้ไกลออกไปหน่อยนะคะวางไว้ตรงผนังประมาณสัก
ครับ
3-4 เมตรแล้วให้ลองปิดตาอ่านดู
อืม
ว่าเขาสามารถทำได้ไหมคร่าวๆใช่ค่ะแต่โดยทั่วไปจริงๆตอนนี้ก็คือทางโรงเรียนก็จะมีการเหมือนตรวจคัดกรองอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะส่งเด็กมาพบกับจักษุแพทย์ได้ทัน
ครับ เทียบกัน2ด้าน2ตา ครับ ใช่ครับ โอเค ได้ครับอาจารย์สุดท้ายแล้วครับอยากให้อาจารย์ฝากคุณผู้ชมครับว่าวิธีในการป้องกันการเกิด
ค่ะ
Computer Vision Syndrome มีอย่างไรบ้างครับ
ค่ะวิธีการป้องกันนะคะก็คือเรื่องของการลดช่วงเวลานะคะไม่ให้เราใช้สายตากับคอมพิวเตอร์เป็นเวลายาวๆนานเกินไป
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นต้อง มีช่วงพักนะคะอย่างที่กล่าวไปแล้วก็คือทุก20นาทีก็พักสักทีหนึ่งนะคะ
ครับ
ก็ใช้กฎ20 20 20เหมือนกันนะคะที่เคยบอกก็คือ20นาทีพักทีหนึ่งพักนาน20วินาทีมองไกลประมาณ20ฟุตอย่างนี้นะคะกับเด็กก็ใช้ได้ค่ะนะคะแล้วก็อย่างที่2ก็คือเรื่องของการจัดนะคะแสงสว่างให้พอเหมาะนะคะเวลาที่เรานั่งอยู่ในห้องเรียนเนี่ยไม่สว่างมากเกินไปไม่มืดจนเกินไป
อืม ครับ อืม ครับ
นะคะตัวหน้าจอเองก็ต้องหมั่นทำความสะอาดด้วย
อาครับ
นะคะเพื่อให้ มันได้เห็นชัดนะคะ
โอเค
เรื่องของสายตานะคะถ้าเกิดว่าเด็กมีสายตาสั้นยาวเอียงอย่างเงี้ยก็ควรจะต้องได้รับการแก้ไขนะคะไม่งั้นมันก็จะเป็นการเหมือนทำให้ตามันล้าเร็วขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
เรื่องของความห่างของหน้าจอก็ควรจะห่างจากตาพอสมควรนะคะก็ประมาณสัก 20-28 นิ้ว
อืมระยะห่างให้เหมาะสมครับ
นะคะ ให้เหมาะสมแล้วก็จัดท่านั่งนะคะให้คอเนี่ยก้มลงนิดนึงนะคะคือหน้าจอต่ำกว่าระดับสายตาประมาณสัก4นิ้วอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะเป็นเรื่อง ของการจัดท่าทางแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะรวมทั้งเรื่องของระยะเวลานะคะที่เหมาะสมค่ะ
ครับ โอเคก็ทำคือทำยังไงก็ได้ให้สายตาเราไม่ต้องเพ่งหรือจ้อง ให้มันเครียดจนเกินไปถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับและในวันนี้เราก็ได้รับความรู้มากมายนะครับว่าการที่เด็กเล็กๆนะครับจ้องจอโทรศัพท์หรือจอแท็บเล็ตเป็นระยะเวลานานเนี่ยย่อมส่งผลเสียมากกว่าผลดีนะครับนอกจากจะทำให้สายตาเนี่ยต้องเพ่งนะครับแล้วก่อให้เกิดโรคสายตาสั้นตามมาด้วยแล้วเนี่ยยังทำให้เกิดการที่บางครั้งนะครับการเข้าถึงข้อมูลอินเทอร์เน็ตเหล่านี้ครับก็อาจจะเป็นอันตรายกับเด็กในช่วงแต่ละวัยที่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยผู้ปกครองนะครับควรที่จะต้องทางที่ดีที่สุดก็คือนั่งดูคอนเทนต์เหล่านั้นกับเด็กไปพร้อมกันเลยนะครับเพื่อเป็นการสกรีนเนื้อหาให้เหมาะสมกับเด็กในแต่ละวัยด้วยนอกจากนี้ยังช่วยสานสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยนะครับและในวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสกาวรัตน์ เพ็ชร์ยิ้มจากภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ครับ ครับสำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงนานาสาระน่ารู้ครับ ครับกลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับช่วงตอบคำถามจากทางบ้านโดยที่เราจะนำคำถามที่คุณผู้ชมถามเข้ามาทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันเรามาเริ่มที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
ภรรยาอายุ 50 ปี ตรวจCT สแกนพบก้อนเนื้อที่ถุงน้ำดี ขนาดประมาณ 5 เซนติเมตร และบางส่วนที่ตับ จะเข้ารับการรักษาต้องทำอย่างไรบ้างครับ
สามารถนำผลการตรวจมาปรึกษาแพทย์ได้ เพื่อวางแผนการรักษาที่เหมาะสมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาศัลยศาสตร์ค่ะ
ผมอายุ 71 ปี สูง 165 เซนติเมตร หนัก 65 กิโลกรัม ป่วยเป็นกระดูกทับเส้นประสาทมาได้ 7 ปี ล่าสุดได้ไปรักษาที่โรงพยาบาลสวนดอก หมอให้เข้าอุโมงค์ ผลออกมาว่าต้องผ่าตัดกระดูกข้อที่ 2 แต่ได้คิวปีหน้า แต่ผมปวดมาก ได้ยามากินก็ไม่ดีขึ้น อยากจะมารักษาที่นี่ค่ารักษาแพงมากไหมครับ
โรคกระดูกคอกดทับเส้นประสาทที่คอข้อที่ 2 การผ่าตัดมีหลายวิธี ค่าใช้จ่ายอาจมีสิทธิการรักษาข้าราชการ บัตรสุขภาพถ้วนหน้า บัตรทอง ประกันสังคม ค่าใช้จ่ายก็จะมีหน่วยงานช่วยแบ่งเบาค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายการผ่าตัดนอนโรงพยาบาล ขึ้นกับชนิดการผ่าตัด ซึ่งมีหลายแบบต้องมาตรวจดูก่อนค่ะ แนะนำมาตรวจที่แผนกออร์โธปิดิก และหากแพทย์ตรวจดูแล้วว่าต้องผ่าตัด ก็จะมีการประเมินค่าใช้จ่ายได้ในวันเดียวกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัดค่ะ
อายุ 43 ปี สายตาสั้น 650 กับ 500 เริ่มมีอาการสายตายาว และเพิ่งรู้ว่าตัวเองมองไฟตอนกลางคืนแล้วเห็นแสงกระจาย บางครั้งรู้สึกว่าการปรับโฟกัสของสายตาช้า โดยเวลามองตรงไปที่ข้างหน้าจะเห็นภาพไม่ชัด สักระยะก็จะชัดขึ้น วุ้นในตาเสื่อมตรงบริเวณตรงกลางตาข้างหนึ่ง ทำให้บางครั้งมองตรงแล้วต้องกระพริบตาอีกครั้งจึงจะดีขึ้น บ่อยครั้งที่เห็นเหมือนมียุงบินไปมาทั้งที่ไม่มีจริง อาการนี้ยังเป็นปกติหรือควรต้องตรวจคะ และถ้าต้องตรวจควรตรวจที่จุดไหนเป็นพิเศษคะ
ควรตรวจค่ะ ควรขยายม่านตา เพื่อตรวจเรื่องวุ้นตาเสื่อมให้ละเอียด ภาวะสายตายาวเกิดขึ้นได้ตามอายุค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจักษุวิทยาค่ะ
ครับก็พบกันไปแล้วนะครับกับคำถามที่คุณผู้ชมถามเข้ามากันในวันนี้หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพก็สามารถพิมพ์คำถามและส่งมาได้ที่ www.sirirajonline.net แล้วผมจะไปหาคำตอบจากคุณหมอศิริราชซึ่งเป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นมาให้คำตอบเองครับและนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราชรายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ